สวัสดีแฟนเป็นใหญ่อาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันสิบห้า นะครับ เมื่อคืนมีการแข่งขันพรีเมียร์ลีกหลายคู่นะครับ โดยเฉพาะคู่ใหญ่ๆที่มีผลต่อการลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างลิเวอร์พูล เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ นิวคาสเซิล เวสต์แฮม อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีแข่งขันกันทั้งหมด ซึ่งเราก็จะได้นำมาพูดถึงนะครับ ประกอบกับการอัปเดตว่าตอนนี้สถานการณ์การลุ้นแชมป์แล้วก็ลุ้นอันดับ top four ของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามอาร์เซนอลเราไม่ได้มีแข่ง เพราะฉะนั้นก็จะได้มีการอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและก็ตารางคะแนนการทายผล ซึ่งต้องขออภัยนะครับ ก็อัปเดตช้าไปนิดนึงนะครับ ก็มาติดตามรายละเอียดพร้อมกันไปเลยนะครับ เริ่มกันที่เกมเมื่อคืนนะครับ มาที่คู่ใหญ่ที่เราน่าจะให้ความสนใจกันมากๆหน่อยก็คือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แฟนบอลหลายท่านก็อาจจะคาดหวังให้คู่นี้ออกมาเสมอกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามีอยู่ส่วนหนึ่งที่คาดหวังให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะครับ คงจะมีน้อยคนมากๆที่จะหวังให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยหลายๆเหตุผลนะครับอย่างแรกเลยเราค่อนข้างเป็นคู่อริโดยตรงกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้คะแนนอยู่ใกล้เรามากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม สเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะครับไม่ว่าสเปอร์จะฟอร์มดีมาขนาดไหนมาเจอแมนยูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแพ้ไปนะครับก็จะไม่สามารถเอาชนะออกไปได้ ซึ่งผลก็ออกมาในแนวนั้นเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าเยอะมากนะครับในที่สุดเฟร็ดก็สามารถเปิดแผลของทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะครับโดยได้รับบอลไหลมาแถวๆหัวกะโหลกนะครับก็ยิงไป มันก็มีช่องโล่งๆไปกลางประตูเลยแต่ว่ายิงไปลูกนี้ถ้าไม่ฉลับอาจจะไม่เข้านะครับมันก็ไปฉลับตัวผู้เล่นของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็เข้าประตูไปให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยออกนำท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูศูนย์นะครับแล้วเกมก็ก็เป็นแมนยูที่เล่นได้ดีกว่าชัดเจนนะครับทั้งคู่ก็กำศึกหนักมา เหมือนกันนะครับมีเกมกลางสัปดาห์ให้เล่นแล้วก็มีเกมสุดสัปดาห์ให้เล่นวันนี้ก็แฟร์ๆนะครับเหนื่อยมาด้วยกันทั้งคู่แมนยูก็ทำได้ดีกว่าชนะไปได้สองประตูศูนย์โดยประตูที่สองเนี่ยก็มาจากการยิงไกลสุดสวยของทางด้านบรูโน่ แฟร์นันด์สแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เก็บสามแต้มได้ตามเป้านะครับทำให้ท็อตแนมสเปอร์ยังมี ยี่สิบสาม แต้มเท่าเดิมครับเดี๋ยวเราจะได้มีการสรุปตารางคะแนนให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับมาดูอีกคู่หนึ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะมีความสุขนะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสามารถที่จะต้านทานความร้อนแรงของทางด้านเชลซีไว้ได้นะครับตั้งแต่แกรมพอตเตอร์เข้ามาคุมทีมเนี่ยแข่งมาหกนัดก็เพิ่งเสมอนัดเดียวนะครับคือนัดแรกที่เข้ามาคุมทีมแล้วที่เหลือก็ชนะมารวดเลยแล้วเนี่ยเพิ่งจะมา สะดุดนัดเนี้ยนะครับก็ไม่สามารถจะทำประตูได้ก็เสมอกันไปศูนย์ประตูศูนย์ทีมอื่นๆอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับได้ประตูของดาร์วินนูเนสโขกให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะทางด้านเวสต์แฮมไปได้หนึ่งประตูศูนย์แต่ว่าในเกมเนี่ยจริงๆมีโอกาสที่เวสต์แฮมเนี่ยจะเก็บหนึ่งแต้มได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เวสต์แฮมได้ลูกจุดโทษแต่ว่าเป็นเจอร์โบเวนที่ยิงไปติดเซฟของผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลอย่างไอซงเบเกอร์นะครับก็ทำให้ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเก็บสามแต้มสำคัญได้นะครับคู่อื่นๆนิวคาสเซิลเองซึ่งก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าก็เป็นทีมที่มีศักยภาพทั้งตัวผู้เล่นแล้วก็ผู้จัดการทีมนอกจากนี้ก็ยังมีเงินทุนสนับสนุนแบบไม่มีขีดจำกัดนะครับนอกเหนือจากทางด้านกฎ Financial Fair Play แล้วก็ไม่มีอะไรจะไป หยุดยั้ง งบประมาณการเสริมทัพของทางด้านนิวคาสเซิลได้นะครับตอนนี้ก็ทำผลงานได้อาจจะเรียกว่าจริงๆต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเพราะว่าจริงๆนิวคาสเซิลน่าจะดีกว่านี้แต่ว่าวันนี้เก็บสามแต้มได้ก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้ทีมในการลุ้นเอาโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งซึ่งอาร์เซนอลเองก็ควรจะต้องให้ความสนใจนะครับเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันเองก็เป็นคู่แข่งทีมถัดไปของเรานะครับจะแข่งกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็สามารถบุกไปเอาชนะบอร์นมัธทีมที่ก็ฟอร์มใช้ได้เลยนะครับในช่วงหลังที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมมาก็เก็บแต้มได้เรื่อยๆก็ไปยืนอยู่โซนบนของตารางด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันนี่ก็อยู่โซนหนีตกชั้นเลยนะครับวันนี้เก็บสามแต้มได้ก็น่าจะขยับขึ้นมาอีกเยอะเลยทีเดียวเชื่อว่าจะส่งผลดีกับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เซาท์แฮมป์ตันเก็บแต้มไม่ได้นี่อาจจะไปวิ่งลืมตายกับเกมที่เจอกับอาร์เซนอลก็เป็นได้นะครับเมื่อผลการแข่งขันออกมาแบบนั้นก็ทำให้ตารางคะแนนออกมาเป็นแบบนี้นะครับอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีแข่งขันก็อยู่ที่เดิมนะครับเป็นอันดับหนึ่งและก็อันดับสองอันดับสามท็อตแนมสเปอร์ มีแข่งขันแต่ว่าก็ไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำให้สเปอร์ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับเชลซีวันนี้เสมอก็มีเพิ่มขึ้นมาหนึ่งแต้มนะครับเป็นยี่สิบแต้มในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามมาหายใจรดต้นคอแล้วนะครับมีสิบเก้าแต้มในขณะที่นิวคาสเซิลเองก็แซงก็มีสิบแปดแต้มและลิเวอร์พูลสิบหกแต้มตามลำดับนะครับส่วนโซนท้ายตารางเนี่ยเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่แข่งไปสิบนัดมี อยู่แค่ห้าแต้มเท่านั้นเองส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็แข่งไปสิบเอ็ดนัดมีหกแต้มวูฟแฮมตันมีเก้าแต้มเท่ากับทางด้านแอสตันวิลล่าและก็ลีดยูไนเต็ดนะครับเพียงแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียก็อาจจะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยก็ตกไปอยู่ในโซนตกชั้นนะครับเอเวอร์ตันเองก็มีแค่สิบแต้มนะครับในขณะที่เซาท์แฮมตันแล้วก็เวสต์แฮมมีทีมละสิบเอ็ดแต้ม จะเห็นว่าวูฟแฮมตันเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะแซงขึ้นมาอยู่ในอันดับกลางตารางได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดนัดหน้าเนี่ยเก็บแต้มได้ส่วนอาร์เซนอลเราไม่มีแข่งนะครับนัดที่แข่งล่าสุดก็เป็นการเก็บสามแต้มออกมาจากเอเลนโรดเรียกได้ว่าด้วยความโชคดีนะครับจริงๆแล้วผมพยายามที่จะหาจุดที่จะชมทีมของเรานะเพราะว่ามันเป็นสามแต้มถูกไหมแต่ว่าด้วยความที่ เราจะไปชมเกมรุกมันก็คงไม่ได้เพราะว่าเราแทบจะหาโอกาสทำประตูไม่ค่อยได้เลยในช่วงครึ่งหลังนะครับจะชมเกมรับมันก็ทำเสียเสียเองมากจนจริงๆแล้วถ้าลีดสามารถใช้โอกาสเหล่านั้นให้เป็นประตูได้เนี่ยเราไม่น่าจะรอดออกมานะครับก็ขออภัยชื่นชมฟอร์มการเล่นของทีมเราไม่ได้จริงๆแต่ว่าอย่างหนึ่งที่พอจะหยิบขึ้นมาชื่นชมได้ก็หัวจิตหัวใจนะครับช่วยกันวิ่งช่วยกันประคับประคองจนทีมเนี่ยเก็บสามแต้มออกมาได้อย่างน้อยๆก็มีสิ่งดีๆให้สามารถนำไปลุ้นต่อนะครับในเกมต่อไปซึ่งเราก็กำลังจะแข่งกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงในคืนนี้นะครับเดี๋ยวจะมีพรีวิวก่อนเกมออกมาด้วยนะครับเอาล่ะในส่วนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยจริงๆสำหรับนัดที่สิบสองเนี่ยนอกจากอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถูกเลื่อนไปก็ยังเหลืออีกสองเกมนะครับนั่นก็คือคืนนี้จะมีการแข่งขันในเวลาตีหนึ่งครึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้านฟูลแลมเปิดบ้านต้อนรับแอสตันวิลล่านะครับแล้วหลังจากนั้นเวลาตีสองสิบห้าก็เป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ที่จะเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ส่วนของอัตรางการทายผลนะครับต้องขออภัยก็อัปเดตช้านิดนึงหลังจากเกมที่เราสามารถเก็บสามแต้มจากลีดยูไนเต็ดได้นะครับทุกคนทายมาอาร์เซนอลชนะแต่ว่ามองว่าชนะขาดหมดเลยนะครับไม่มีใครทายสกอร์ออกมาแล้วใกล้เคียง ผลต่างหนึ่งประตูอย่างเงี้ยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นทุกคนได้เพิ่มมาคนละหนึ่งแต้มนะครับก็จะสรุปผลอันดับเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับคุณโยโย่เป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยคุณธีรนาถนะครับคะแนนก็สิบเจ็ดคะแนนและสิบหกคะแนนตามลำดับในขณะที่คุณศักดาคุณเก่งคุณเนอร์คุณธรรมรัตน์คุณธนนท์คุณชัยวัฒน์คุณเจียพลเนี่ยก็ตามมาที่อันดับสามร่วมนะครับก็มีสิบห้าแต้มในขณะที่คุณณัฐกรคุณชัชวาลคุณเอ็มคนไทยใหญ่แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับก็จะมีอยู่สิบสี่แต้มไม่ว่าจะเป็นคุณปวรินทร์คุณธีรยุทธ์อสุนคุณข้าวทิพย์คุณทิติพันธ์คุณกันชัยคุณปุ้มปุ้ยคุณขจรศักดิ์คุณกอล์ฟคุณ เอ็น พี ที สาธุคุณณัชนันท์ก็จะมีสิบสามแต้มนะครับในขณะที่คุณฮาฟิตคุณสุขสันต์คุณเทพสองทีคุณธีรพัฒน์คุณวันชัยคุณเรียวมีคุณประเมินคุณมารุเดชห้าห้าคุณโอโรสคุณคุณน้ำไหมคุณแดนไทยแล้วก็คุณณัฐพงศ์นะครับก็จะมีคนละสิบสองแต้มนะครับก็ยังคงมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปนำจ่าฝูงได้นะครับทายถูกสักสองนัดหรือไม่ก็เก็บได้สองแต้มสองแต้มไปเรื่อยๆนี่ผมว่าโอกาสที่จะขยับขึ้นไปมันก็ยังมีสูงอยู่นะครับเอาละวันนี้อาร์เซนอลดิคับก็มีข่าวสารมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดกดแชร์กดติดตามนะครับก็อาจจะมีช้าไปบ้างนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ